ย้อนกลับไปในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับก็มีบุคคลในวงการบันเทิงสูญเสียเสียชีวิตไปหลายคนด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณแววจกมกนะครับหรือว่าคุณเทียมใจวงคำเหลานั่นเองนะครับเป็นน้องสาวของศิลปินตลกชื่อดังคุณหม่ำจกมกนะครับซึ่งตอนแรกที่มีข่าวว่าคุณแววจกมกนั้นเสียชีวิตมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคไหลตายนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องโรคนี้กันครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วโรคไหลตายเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะเคยได้ยินมาสักเอ่อจริงก็หลายสิบปีแล้วนะคะถ้าย้อนกลับไปอาจสัก
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน อาจจะเคยได้ยินข่าว เช่นมีคนงานหนุ่มๆนะคะอายุแค่
อืม
ยี่สิบ กว่า
ครับ
เองเนี่ยก็คือไม่มีโรคประจำตัวอยู่ดีก็ไปทำงานต่างประเทศไปทำงานสิงคโปร์ไปทำงานตะวันออกกลางอยู่ดีก็เสียชีวิตนอนนอนอยู่ก็เสียชีวิตไปนะคะนี่ก็มีข่าวฮือฮากันเมื่อสักหลายสิบปีก่อนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สร้างความตกอกตกใจว่าทำไมคนเหล่านี้เนี่ยหนุ่มสาวแท้ๆนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะ
ครับ เสียชีวิต ครับ อืม
หนุ่มๆแท้ๆไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่านอนหลับไปก็เสียชีวิตไปเฉยๆนะคะโดยที่ไม่มีอาการบ่งชี้ล่วงหน้านะซึ่งเราก็รู้จักกันในเรื่องของโรคไหลตายนะคะซึ่งอาการนี้ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตในเวลากลางคืนก็คือเข้านอนไปนะคะ
ครับ ครับ
ตื่นเช้ามาก็คือเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มักจะไปเกิดในคนที่แข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนมักจะเจอในคนที่อยู่ในภาคอีสานนะคะหรือว่าบางส่วนของภาคกลางแล้วก็ผู้ป่วยจริงๆแล้วอายุไม่เยอะเลยนะคะอายุแค่สักประมาณ
อืม
สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ
ครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจะมีผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นคืออาจารย์แพทย์หญิงสิรินทร์ อภิยาสวัสดิ์นะครับสาขาวิชาโรคหัวใจภาควิชาอายุรศาสตร์ครับไปติดตามชมกันครับ
หมอศิรินนะคะศิรินอภิยาสวัสดิ์เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและเฉพาะเจาะจงเรื่องไฟฟ้าหัวใจค่ะอยู่หน่วยโรคหัวใจรามาธิบดีค่ะ โรคไหลตายนี่ถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกชื่อว่าบลูกาดาซินโดรมตามชื่อคนนะคะ ดรบลูกาดาเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดเกิดจากความผิดปกติของโปรตีนที่นำเข้าเกลือแร่ที่เซลล์ในหัวใจ สั้นๆง่ายๆเป็นความผิดปกติแต่กำเนิดคนไข้อาจจะมีเสียชีวิตกระทันหันได้ค่ะ คือจริงๆเสียชีวิตระหว่างนอนเฉียบพลันเนี่ยก็คงน่าจะเป็นจากคือมี สาเหตุหลายสาเหตุถ้าเราจะดูสาเหตุจาก โรคหัวใจโดยเฉพาะถ้านึกถึงโรคไหลตายเนี่ยก็เกิดจากมี หัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน ถ้าเราเคยดูในหนังจะเห็นแบบคนที่ ขึ้นรถฉุกเฉินแล้วโดนช็อกออกมาตัวโยนนะคะถ้าเป็นตอนนอนเราคงบอกใครไม่ได้ว่าคนนี้เขาเป็นลมหมดสติไปหรือหัวใจวายเฉียบพลันก็อาจจะเสียชีวิตไปตอนนอนละค่ะ คืออย่างที่เรียนตอนแรกโรคไหลตายเป็นความผิดปกติมาแต่กำเนิดเป็นพันธุกรรมคือต้องมีไอ้พันธุกรรมตัวนี้ก่อนแต่คนที่เป็นมีพันธุกรรมตัวนี้ก็ไม่ได้ไหลตายทุกวันไหลตายตลอดเวลาถูกไหมคะมันก็ต้องมีปัจจัยที่มากระทบกระตุ้นให้มันเกิดขึ้นปัจจัยที่มากระตุ้นให้เกิดขึ้นเช่นเราไม่สบายเป็นไข้ ทานอาหารไม่ครบหมู่โดยเฉพาะอาหารที่มีแป้งเยอะๆทำให้โพแทสเซียมต่ำหรือเกิดในช่วงที่หัวใจเต้นช้าเช่นตอนนอนหลับที่เราพูดถึงหรือบางคน ใช้สารกระตุ้นกินยาบ้ายาม้าหรือดื่มแอลกอฮอล์เยอะใช้ยานอนหลับพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้คนที่มีพันธุกรรมอยู่แล้วเสียชีวิตกระทันหันได้ค่ะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะมันก็จะเป็นโรคที่ต่างกันคนที่นอนกรนอาจจะมีภาวะคอสั้นกล้ามเนื้อตรงคอไปกดทำให้หายใจเข้าได้ออกซิเจนไม่พออันนั้นก็เป็นอีกโรคหนึ่งค่ะแต่ถามว่าไหลตายสัมพันธ์กับเวลานอนไหมสัมพันธ์ตรงที่เวลานอนทำให้หัวใจเต้นช้าเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้คนไข้เสียชีวิตกระทันหันได้ค่ะแต่ก็ไม่ได้ทุกรอบมันก็ไม่ได้เกิดทุกวันนะคะแล้วแต่ปัจจัยอื่นๆแวดล้อมของคนไข้อีกค่ะ คือไหลตาย มักจะเกิดขึ้นได้ง่ายเวลาที่โพแทสเซียมในร่างกายต่ำซึ่งโพแทสเซียมต่ำมันก็จะมาจากคนที่ทานอาหารแป้งเยอะทานอาหารเค็มเยอะแต่มันต้องต่ำถึงระดับหนึ่งนะคะแล้วก็การที่ดื่มเหล้าการใช้ยานอนหลับเนี่ยมีปัจจัยเสริมทำให้ คนที่มีพันธุกรรมไหลตายเนี่ยมีโอกาสเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะต้องเรียนว่าอย่างนั้นถามว่ากินปลาร้าทุกรอบจะไหลตายมันมันก็ไม่ใช่อะนะมันมันต้องมีพันธุกรรมด้วยแล้วก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยค่ะ คือโรคไหลตายเป็นภาวะผิดปกติมาแต่กำเนิดแล้วค่ะมีพันธุกรรมจริงๆโรคไหลตายเจอมากในคนที่อายุน้อยซะด้วยซ้ำพออายุเยอะไปในระดับหนึ่ง ถึงมีพันธุกรรม ถ้ามีพันธุกรรมไหลตายก็มักจะเสียชีวิตไปก่อนที่จะอายุเยอะแล้วค่ะเราจึงเจอคนที่เป็นไหลตายพวกเป็นกลุ่มหนุ่มๆ ทำงานเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะทานข้าวเหนียวเยอะๆอะไรประมาณนั้นที่เจอคนที่ไหลตายอายุเยอะๆมักจะเป็นโรคอื่นนะคะไม่ใช่โรคไหลตายแต่ถามว่าเสียชีวิตตอนนอนได้ไหมในคนอายุเยอะก็ได้ค่ะแต่มันก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่โรคไหลตาย คืออาหารที่แป้งเยอะๆอ่ะคาร์บเยอะๆเช่นข้าวเหนียวเราชอบกินอ่ะแป้งเยอะๆมันจะทำให้โพแทสเซียมต่ำคือมีส่วนเสริมมันจะไม่ได้แปลว่ากินข้าวเหนียวทุกรอบมันจะไหลตายแต่ว่าก็มีส่วนเสริมคือต้องมีพันธุกรรมอยู่แล้วกินข้าวเหนียวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะบางคนเป็นไข้ร่วมด้วยบางคนดื่มเหล้าร่วมด้วยก็จะทำให้อาการพันธุกรรมไหลตายเนี่ย มันเด่นชัดขึ้นทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ คือดื่มน้ำดีนะคะต้องบอกดื่มน้ำดีทำให้ร่างกาย ไม่ขาดน้ำเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปโอเคแต่ถามว่าป้องกันโรคไหลตายได้ไหมมันคงไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือโรคไหลตายมันพันธุกรรมที่ปกติอยู่แล้ว ถึงคนไม่ดื่มน้ำหรือคนดื่มน้ำเนี่ยมันก็แก้พันธุกรรมตรงนี้ไม่ได้ละค่ะแต่ว่าก็ ส่งเสริมการดื่มน้ำนะคะแต่ถามว่าป้องกันไหลตายได้ไหมไม่ได้ขนาดนั้นละค่ะ อันนึงคือพันธุกรรม พี่น้องเรามี ใครที่เสียชีวิตกระทันหันตั้งแต่อายุยังน้อยเสียชีวิตเวลานอนหลับอันนี้เป็นพันธุกรรมนะคะเพราะโรคไหลตายเป็นโรคทางพันธุกรรมอีกอันนึงคือต้องให้คนที่นอนด้วยลองสังเกตดูว่าเวลานอนหลับมีอยู่ช่วงที่แบบ เราหยุดหายใจเราหายใจขัดขัดที่เกิดจากมันซึ่งมันจะเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะและทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่พอแบบนี้ในในคนที่เป็นโรคไหลตายก็ต้องให้คนที่นอนด้วยสังเกตดูละค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือทำที่ทำได้คือถ้ามีตรวจสุขภาพประจำปีตรวจร่างกายก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะช่วยให้ข้อมูลเราได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะว่ามีความเสี่ยงของการเกิดไหลตายหรือเปล่า อุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นทำให้คนที่มีพันธุกรรมโรคไหลตายเนี่ยมีโอกาสเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดในคนที่เป็นไข้ตัวร้อนหรือว่าอากาศที่ร้อนจัดๆทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นก็มีส่วนอะถามว่ามีส่วนไหมมีแต่ก็คงไม่ใช่ปัจจัยหลักปัจจัยเดียวละค่ะแต่ก็อย่าให้ร้อนมากละกัน รักษาสุขภาพค่ะก็กินอาหารที่มีประโยชน์ ระดับโพแทสเซียมในร่างกายขึ้นกับผักผลไม้ที่เราทานก็ทานผลไม้เยอะขึ้นอย่าให้ขาดน้ำก็เป็นส่วนที่ดีนะคะถ้าเป็นไข้ไม่สบายก็อย่าให้ไข้สูงลดไข้แล้วก็ถ้ามีประวัติครอบครัวในคนไข้ที่เสียชีวิตกระทันหันตั้งแต่อายุยังน้อยหมอแนะนำให้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจซะหน่อยละค่ะคนในครอบครัวจะได้รู้ว่า มีความเสี่ยงของโรคไหลตายหรือเปล่าถ้ามีจะได้ให้การรักษา จากผู้เชี่ยวชาญต่อไปค่ะ โรคไหลตายเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะเจอในคนเอเชียคนไทยฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเนี่ยเจอเรื่อยๆถ้ามีประวัติครอบครัวหรือสงสัยมาทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจสักแผ่นหนึ่งอาจจะให้ข้อมูลแล้วก็เวลาจะเสพสื่อก็ลองอ่านดีๆนะคะสื่อก็มีข้อมูลหลายอันที่ให้ประโยชน์และให้ความจริงและให้โทษอยู่เหมือนกันล่ะค่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันค่ะ
ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์แพทย์หญิงสิรินทร์ อภิญาสวัสดิ์นะครับสาขาวิชาโรคหัวใจภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของโรคไหลตายครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสล่วงรู้
ค่ะ
ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่าตัวเองมีความเสี่ยงโรคนี้แล้วก็เสียชีวิตไปจากโรคนี้ด้วย
ค่ะแต่จริงๆก็คือข้อมูลที่ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเรามีคนในครอบครัวนะคะ
ครับ อืม
ที่เสียชีวิตกระทันหันตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะแล้วก็สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคไหลตายเนี่ยจริงๆก็คือแนะนำให้คนในครอบครัวเนี่ยมาตรวจดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้เลยนะคะซึ่งจะสามารถดูได้ว่าเรามีกราฟของการเต้นของใจที่ผิดปกติไหมนะคะซึ่งถ้ามีปกติก็จะได้ดูว่าจะป้องกันยังไงแล้วก็หรือว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องได้ยังไงนะคะแต่ถ้าในคนที่ไม่มีเรื่องของประวัติครอบครัวที่เสี่ยงเนี่ยเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ศิรินบอกไปคือไหลตายเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะคะไม่ใช่โรคติดเชื้อไม่ใช่โรคติดต่อนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกรรมพันธุ์ที่บวกกับปัจจัยอื่นที่เสริมนะคะเพราะฉะนั้นจริงก็คือมีกรรมพันธุ์อย่างเดียวอาจจะไม่เกิดเรื่องเลยก็ได้นะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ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  อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือกรรมพันธุ์บวกกับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่อาจารย์สรุปให้ฟังว่าเช่นคือถ้าการกินอาหารแป้งที่มากเกินไปนะคะบวกกับการที่อาจจะกินอย่างอื่นเช่นมีไข้สูง
ครับ อืม
มีกินเหล้ากินอะไรด้วยนะคะก็ส่งเสริมหลายปัจจัยทำให้เรื่องของเกิดโรคไหลตายได้
ครับ อืม
นะคะ
นะฮะดังนั้นความเสี่ยงที่เราสามารถจะควบคุมได้ก็อาจจะควบคุมได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไปตรวจแล้วเพราะว่าเป็นใช่ไหมครับก็อาจจะลดเรื่อง
ค่ะก็คือถ้ามีประวัติครอบครัวแนะนำเลยนะคะว่าให้ไปเช็คด้วยนะคะ
อืม ครับ อะนะครับก็เป็นข้อมูลที่มาฝากกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมา Meet the Expert วันนี้นะครับก็จะมาทำความรู้จักกับโรคอัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียกฉับพลันในเด็กจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าครับ